สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน มา สร้างเพจแบบมืออาชีพนะครับให้ทำตามขั้นตอน นะครับทุกคนก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Facebook ของตัวเองก่อนนะครับ จากนั้นให้กดขีดสามขีดทางขวามือ แล้วก็กดที่เพจนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับให้เลือกเรามองทาง ทางขวาทางซ้ายมือข้างบนนะครับมันจะมีคำว่าสร้างอยู่ ให้เรากดคำว่าสร้างเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน นะครับ ให้ทุกคนทำตามไปเลยนะครับ เราจะใช้เพจนี้ชื่ออะไรนะครับ ให้เราบ่งชี้เข้าไปเลยนะครับ ว่าเป็นเพจอะไรอย่างตัวนี้สมมุตินะครับผมจะทำเป็น เพจกาแฟคาเซียนะครับ คาเซียคอฟฟี่ กาแฟ คาเซีย ผสม รังนก เจียวกู้หลาน ผง กุหลาบป่า ส่ง ฟรี เก็บปลายทาง ดูก่อนนะครับว่ามันได้ไหมถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันยังไม่เยอะมาก ก็สามารถที่จะใส่ได้ ลองดูว่ามันได้ไหมนะครับ ถ้าอย่างนี้คือเป็นสีแดงนี้คือไม่ได้นะครับเราก็ต้องลบ ลบออก ออกนะครับเราก็ลองดูใหม่ อ่ะ ตัวนี้ได้นะครับ ให้เรามาเลือกหมวดหมู่นะครับว่า สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าอะไร ก็นะครับหลังจากที่เราเลือก หมวดหมู่ได้แล้วนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะมาถามว่าคุณมีเว็บไซต์สำหรับ Cacia Coffee หรือเปล่านะครับถ้าเรามีเว็บไซต์นะครับเราก็ป้อนเว็บไซต์เข้าไปเลย ซึ่งถ้าเป็นบริษัท Cacia นะครับ ใครที่เป็นสมาชิกแล้วทุกคนจะมีเว็บไซต์นะครับให้ป้อนเว็บไซต์ของตัวเองเข้าไปนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเซีย ไทยแลนด์ เก้าแปด ดอท คอม ตรงนี้สำคัญนะครับ slash นะครับ ให้เราใส่ รหัสสมาชิกของเรานะครับ ว่า เรารหัสเท่าไหร่นะครับบริษัทจะรันให้เลยนะครับถ้ากดลิงก์นี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลิงก์ที่ หน้าเว็บของตัวเองเลยก็คือใส่รหัสของเราเข้าไปด้วยนะครับอย่าง แล้วก็กดถัดไปนะครับ เพิ่มรูปภาพนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำ เพจนะครับเราต้องสร้างรูปภาพไว้ก่อน ปึ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราแก้ไขรูปภาพส่วนตัวนะครับเราก็ใส่ อาจจะเป็นรูป กาแฟหรือชื่อบริษัทของเราก็ได้นะครับ ผมใส่ภาพนี้นะครับ ก็ใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ แค่นี้เราก็กดเรียบร้อยนะครับ นะครับเท่านี้เราก็จะได้หน้าเพจแล้วนะครับแต่ยังนะครับยังไม่จบนะครับบางคนทำเพจเสร็จแล้วเนี่ยอยากเชิญเพื่อนเลยอย่าเพิ่งเชิญนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้แก้ไข เพจ แบบมืออาชีพนะครับนะครับหลังจากที่เราสร้างเพจเสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็จะ ให้เรานะครับ ดูข้างล่างนะครับ มันจะบอกว่าเสร็จแล้วสองขั้นตอนจากห้าขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปอัปเดตข้อมูลให้ครบนะครับเราก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะครับ เชิญเพื่อนนะครับเรายังไม่ต้องเชิญนะครับหน้าบ้านเรามันยังไม่สวยนะครับมันยังไม่ดูดีเท่าไหร่ อย่าเพิ่งเชิญเพื่อนนะครับโพสต์ก็ยังไม่ได้โพสต์นะครับให้เราข้ามไปก่อน สร้างโพสต์นะครับตัวนี้เรายังไม่ได้สร้างนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสร้างโพสต์นะครับให้ข้ามไปก่อน ให้เรามาถึงตรงนี้ครับตรงเพิ่มเติมข้อมูลให้เรากด เพิ่มเติมเริ่มต้นการใช้งานนะครับ มันก็จะมาข้อมูลตัวนี้นะครับข้อมูลเกี่ยวกับนะครับ ชื่อเพจของเรานะครับเป็น Cacia Coffee กาแฟ Cacia ผสมรังนก เจียวกูหลานผงกุหลาบป่าส่งฟรีนะครับ พอได้ยินชื่อเห็นเว็บรู้เลยนะครับว่าเป็นเราขายอะไรอยู่ บอกชัดเจนนะครับให้ลูกค้าเราเห็นชัดเจนว่าเราขายอะไรอยู่นะครับแล้วกาแฟของเราเป็นกาแฟอะไรนะครับ เพื่อการตัดสินใจในเบื้องต้นของลูกค้าที่จะเข้ามากินนะครับ หมวดหมู่นะครับที่เราสร้างไว้ก็คือสุขภาพความงามวิตามินและก็อาหารเสริมมันอาจจะเข้าไปอยู่ในเวลาที่เราไปค้นนะครับ พวกระบบออนไลน์ต่างๆมันจะเก็บข้อมูลหมวดหมู่ให้เรานะครับเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เราสามารถมาอัปเดตตรงนี้ครับเข้ามาตรงเพิ่มเติมคำอธิบายนะครับ เราก็มาใส่นะครับคำอธิบายของเรานะครับว่าเราจะอธิบายเพจของเรายังไง เป็นกาแฟ นะครับ กาแฟ Cacia ผมอาจจะใส่ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ Cacia Coffee กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ กาแฟ ผสม สารสกัดสมุนไพรนะครับผมจะพิมพ์ สมุนไพร สามสิบสองชนิด บำรุง สุขภาพนะครับ อลองดูก่อนนะครับว่ามันได้ไหมนะครับลองบันทึกดูก่อน อ่ะโอเคได้นะครับ นะครับมันก็จะบอกว่าเป็นกาแฟอะไรพอตัวนี้มันจะขึ้นตรงหน้าแรกของเรานะครับว่าพอเขาเปิดเข้ามาดูเว็บไซต์เราแล้วเนี่ยเขาจะเห็นข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ เพิ่มข้อมูลติดต่อนะครับใส่ ป้อนหมายเลขเบอร์โทรนะครับตรงข้างหน้านะครับให้เราใส่ รหัสประเทศนะครับ หาประเทศไทยให้เจอนะครับ น่าจะอยู่ข้างล่างๆนิดนึงนะครับ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เรานะครับ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะฮะเราก็ป้อนเขาเลยศูนย์ ศูนย์เป็นรหัสประเทศตรงหกหกแล้วเราก็ใส่เก้าห้า หกสาม เก้าห้าสองหกสามนะครับ แล้วก็กด บันทึก เพิ่มอีเมลของเรานะครับถ้าเรามีอีเมลนะครับเราก็ใส่อีเมลเข้าไป CACIA Thailand เก้าแปด at Outlook C O H นะครับ พอหลังจากนั้นพอได้แล้วนะครับให้เรากดบันทึกไป ตัวปุ่มดำเนินการนะครับถ้าใครมี WhatsApp เราก็ใช้ WhatsApp นะครับ หรือ เลือกปุ่มอื่นนะครับเรามาเลือกปุ่มอื่น <coughs> เป็นปุ่มนะครับปุ่มดำเนินการเนี่ย ควรต้องเลือกนะครับเลือกเลือกให้เราเลือกตรงปุ่มส่งข้อความนะครับ แล้วก็กดสร้างไป ตัวนี้นะครับมันจะเป็นการกรอกคำถามว่า มันขึ้นให้ลูกค้าถามเรานะครับแล้วก็เป็นคำตอบ สมมติว่า <coughs> คำถามลูกค้าบอก สนใจ กาแฟนะครับเราบอก เขียนไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับว่าลูกค้าต้องการอะไร คำตอบของเราก็คือนะครับ คือพอลูกค้าถามว่าสนใจกาแฟ เราสามารถพิมพ์คำตอบตอบกลับได้เลยนะครับ เอ่อเอาเราอาจจะใส่ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า สนใจ ทดลองชิม ทดลอง สินค้า หรือ สนใจ เป็นตัวแทนจำหน่าย ครับ เราก็กดสร้างไปนะครับพยายามนะครับอย่าไปบอกเลยว่า สองร้อยห้าสิบบาทค่ะนะครับซึ่งถ้าลูกค้าเขาได้ข้อมูลตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะยังไม่อยากคุยกับเราซึ่งเราอาจจะให้ข้อมูลที่มันดีกว่านั้นดีกว่าราคา นะครับการปิดการขายของลูกค้าควรที่จะ ให้เขาตอบกลับเรามาอีกหน่อยนึงเราก็จะได้คุยเรื่องของสรรพคุณให้ลูกค้าฟังนะครับในส่วนนี้เราก็กดสร้างไปนะครับ ปุ่มดำเนินการก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับเวลาที่เราโพสต์รูปไปปั๊บมีคนมาคลิกที่รูปเรา นะครับมันก็จะส่งข้อความตัวนั้นนะครับตำแหน่งที่ตั้ง นะครับ เราก็ใส่ ที่อยู่ของเราเข้าไปนะครับ เวลาทำการนะครับเราก็ ถ้าเราขายเองนะครับเราก็เปิดตลอดเวลาก็ได้เราบันทึกไปนะครับลูกค้าสามารถติดต่อเราได้ตลอดนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ ตัวนี้นะครับใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับตรงข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวดูอีกชิ้นหนึ่งครับในส่วนของเพิ่มเติมนะครับเรามากดเพิ่มตรงตรงข้อมูล เพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้เรากดตรงนี้เลยนะครับจากนั้นตัวนี้เราจัดเต็มที่ได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราดียังไง มันแก้ไขอะไรได้นะครับในส่วนนี้ผมไปเอามาจากเพจนะครับก๊อปมาเลยนะครับ เจียวกูหลานนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดให้มันดูอ่าน ให้มันสวยนิดนึงนะครับ เราดูนะครับว่า ให้มันอ่านง่ายๆนะครับเวลาที่เขาเข้าไปเนี่ยลูกค้าเข้ามาเนี่ย มันจะเห็นชัดว่า สินค้าของเรามันดียังไงนะครับให้เขาถ้าติดกันมากนะครับอย่าให้มันติดกันเยอะนะครับ ให้มันเคาะลงมาให้มันสามารถอ่านได้ง่ายๆนะครับ เขาเรียกว่าการจัด การจัดเรียงข้อความนะครับถ้ามันอ่านยากติดกันไปเยอะๆ ลูกค้าก็ไม่อยากอ่านตัวเราเองก็ไม่อยากอ่านถูกไหมครับ ตัวนี้ขออนุญาตนะครับเราก็จัดออกไป ครับจัดลงไปก่อน ข้อมูลนี้นะครับ บางคนถามว่าอ่าแล้วหนูไปเอามาจากไหนคะครับ ให้ไปกดเอาในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับไปกดตรงรูปภาพ รูปภาพสินค้านะครับ มันก็จะขึ้น ข้อความเหล่านี้บริษัทเราเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับดูสวยงามแล้วนะครับ ปึ๊บเราก็กด นะครับเราก็กดบันทึกไว้เลยนะครับตัวนี้ลูกค้าก็เข้ามาอ่านให้มันดูสวยงามนะครับเว้นวรรค นิดนึงนะครับ คนส่วนใหญ่จะ อ่านหนังสือแบบถ้าติดกันเยอะจะอ่านไม่ค่อยชัดไม่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นพอเราแก้ไขเราก็กดบันทึกไปนะครับ โอเคส่วนในเรื่องของการเพิ่มเติม สินค้านะครับ เราสามารถ เพิ่มได้นะครับป้อนสินค้าของเราไปอัปเดตสินค้าแต่ละตัวได้นะครับตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับ พอเรา ทำหน้านี้เสร็จนะครับ เราก็ลองออกไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บนะครับ พอเราเข้ามาดูนะครับเราก็จะเห็นว่า หน้าเพจเราเริ่มสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูล ครบหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมาแก้ไขในส่วนของ ชื่อผู้ใช้นะครับตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้คือให้ทุกคน สร้างชื่อผู้ใช้นะครับกดตรง ข้างล่างตรงที่ ชื่อ เพจเรานะครับกดตรงนี้เลย สร้างชื่อผู้ใช้เพจ การสร้างชื่อผู้ใช้เพจตัวนี้นะครับเขาจะเอาไปไว้เป็นลิงก์นะครับที่จะส่ง ให้กับเพื่อนๆหรือส่งไปที่ไหนก็ได้เพื่อที่จะ ลิงก์เข้ามาที่หน้าเพจของเรานะครับให้เรากดสร้างชื่อผู้ใช้นะครับ สมมุติเพจนี้นะครับผมจะใช้คำว่าคาเซีย ถ้ามันขึ้นแดงๆเงี้ยถือว่า มันใช้ไม่ได้นะครับมีชื่อนี้มีคนใช้ไปแล้วนะครับ ผมก็เติมไปเรื่อยนะครับ เวลาใส่ชื่อผู้ใช้ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับไม่ห้ามวรรคห้ามใส่เครื่องหมายขีดขั้นคอมคมอะไรทั้งนั้นนะครับให้ใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ อย่างเดียวนะครับ ติดกันไปเลยนะครับติดกันไปเลย เห็นไหมครับ ก็ Cacia Coffee ใช้ได้นะครับผมใช้ Cacia Coffee หนึ่ง นะครับ แล้วจากนั้นก็กดสร้างชื่อไปเลยครับ อ่านะครับระบบมันก็จะแจ้งว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชื่อผู้ใช้ แอท คาเซีย Coffee หนึ่งได้ถูกสร้างขึ้นนะครับจากนั้นให้เรามากด Copy ตรงนี้นะครับ Copy ไว้เลยเห็นไหมครับตรงช่อง เอฟ บี ดอท เอ็ม อี สแลช คาเซีย coffee หนึ่ง เอ็ม ดอท เอ็ม อี อันนี้คือลิงก์นะครับที่ ที่ จะส่งไปให้เพื่อนได้นะครับคือลิงก์นี้นะครับ กด เซฟไว้นะครับหรือว่าจะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ หรือถ้าใครกด Copy ไว้ได้ก็ Copy ไว้เลยนะครับ Copy ไว้ ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ แค่นี้เราก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันยังบอกให้เรานะครับ ยังดำเนินการต่อคือหลังจากที่เรากรอกครบทุกอย่างแล้วนะครับ กรอกเสร็จแล้ว ทุกอย่างแล้วทีนี้หน้าบ้านเราสวยแล้วนะครับเห็นเขาเรียกว่าอะไร เห็นหน้าเห็นตาแล้วดูดูแล้วมันเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เราเริ่มกดเชิญเพื่อนได้นะครับเรากดเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ เลือกเพื่อนไปสักสิบคนนะครับเราก็กด กด แค่เชิญสักสิบคนก่อนนะครับเบื้องต้นมันให้เชิญสักสิบคน ยี่สิบคนได้นะครับแล้วแต่เรา อ่าโอเค จากนั้นเราก็กด เชิญเพื่อนนะครับเชิญ ส่งคำเชิญ ตึงนะครับ หลังจากเชิญเพื่อนเสร็จนะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราสร้างโพสต์นะครับเราก็กดสร้างโพสต์ไปเลยนะครับ อันเนี้ย คือทำให้มันจบนะครับหลังจากนั้นเราก็สร้างโพสต์นะครับ เดี๋ยววิธีการสร้างโพสต์ ผมจะบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ในการสร้างเพจแบบมืออาชีพนะครับก็จบเท่านี้ให้สมาชิกทำตามนะครับ ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ